สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ให้ชื่อว่าระวังเหลืออด หมายความว่าอย่างไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นสันสตอแมนบอกว่าอย่างนี้ครับ อย่าผิดศีลข้อมุสาเลยนะครับ อย่าเลยครับ นายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษเนื่องจากอาการเจ็บป่วยขั้นวิกฤต จะไปขึ้นเขาจะไปลงเหวที่ไหนกระทั่งไปนั่งให้สสพรรคเพื่อไทยได้กราบไหว้ณที่ทำการพรรควันนี้ก็เชิญตามสบาย ทั้งคุณภูมิธรรมเวชยชัยทั้งคุณพวงเพชรเนี่ยไม่ต้องมาอารัมภบทมดเท็จเพราะถึงขั้นไปไหนมาไหนไม่ต้องสวมปลอกคอไม่ต้องขออนุญาตจากกรมราชทัณฑ์อย่างนี้แล้วเนี่ย จะขี้หมาจะขี้หกไปเนี่ยใครก็ไม่เชื่อหรอกครับสู้ปิดปากเงียบซะดีกว่าอย่าให้ผู้คนอย่าให้สังคมเนี่ยเขาเอื่อมระอาแล้วก็หดหู่ใจไปมากกว่าที่เห็นและเป็นอยู่นี้เลยนะครับ เชื่อแล้วล่ะครับ ว่านายเหนือหัวของพวกคุณเนี่ยยิ่งใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดินจริงๆแล้วก็ไม่เฉพาะนักโทษที่ได้รับการพักโทษอย่างนายทักษิณเท่านั้นนะครับ ลูกสาวของนายทักษิณเนี่ยก็ดูเหมือนจะเจริญรอยความยิ่งใหญ่ตามพ่อมาอีกคนหนึ่ง ในเมื่อใหญ่กันทั้งบ้านเนี่ยก็ขอให้สุขสำราญกันให้เต็มที่กันแล้วกันนะครับจะทำอะไรก็เอาตามที่สบายใจเลยไม่มีแล้วครับประชาชนไม่มีแล้วครับกฎหมายที่จะไปราวีไปวอแวหรือบังคับนายทักษิณได้นะครับระวังอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับเหลิง หรือถ้าเกิดท้าทายมากไปเนี่ย คนที่เขาหมั่นไส้เนี่ยเขาจะเหลืออดเอานะครับ อ้าวแล้วนั่น ก็คงจะเหลืออดเหมือนกันแหละครับกรณีของคุณชนินทร์รุ่งแสงซึ่งเป็นรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ถึงได้แหกพรรคที่รอร่วมรัฐบาลออกมาพูดถึงรัฐบาลเศรษฐาแบบไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับ คุณชนินทร์บอกว่าอย่างนี้ จากการที่ สถาบันและองค์กรทั้งในประเทศและต่างประเทศหลายสถาบันหลายองค์กรรวมถึงภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลก ไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยธนาคารไทยพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทย สถาบันและองค์กรเหล่านี้เนี่ยต่างก็ศึกษาและก็วิเคราะห์ประมาณการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ของประเทศไทยในปีนี้เนี่ยจะลดลงจากเดิม ที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ จะลดลงมาเหลือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งเป็นการสะท้อนถึงการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลตลอด หก เดือนมานี้นะครับว่าล้มเหลวอย่างชัดเจนและก็ขาดความเชื่อมั่นในสิ่งที่รัฐบาลจะทำต่อไปในอนาคต แล้วที่สำคัญครับ ยังบกพร่องเรื่องของจริยธรรมเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไปทำลายกระบวนการยุติธรรมไทยทำให้การดูแลนักโทษเนี่ยเกิดความเป็นสองมาตรฐานขึ้นมา อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมีข้ออ้างอยู่ข้อหนึ่งที่รัฐบาลชอบใช้ในการแก้ตัว คืองบประมาณแผ่นดินเนี่ยล่าช้าเป็นเหตุให้ไม่มีผลงาน ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุและก็ไม่มีผลเลยนะครับเพราะรัฐบาลมีอำนาจที่จะบริหารงบประมาณทั้งก่อนแล้วก็หลังงบประมาณบังคับใช้เช่นการเร่งรัดหลักเกณฑ์การจ่ายงบประมาณเป็นต้น ซึ่งจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในส่วนต่างๆแล้วก็เห็นภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตขึ้นมาได้นะครับเริ่มต้นเข้ามาบริหารประเทศรัฐบาลก็ประกาศว่าจะทำหลายเรื่องด้วยกัน ทั้งโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาททั้งเรื่องการขึ้นค่าแรงเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินแต่ปรากฏรัฐบาลทำสำเร็จเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับคือการช่วย นักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตร ที่ผ่านมาเนี่ยนายเศรษฐาเดินสายไปต่างประเทศบ่อยครั้งนะครับซึ่งช่วงแรกก็เดินทางไปโรดโชว์ไปขายเมกะโปรเจกต์ โครงการแลนด์บริดจ์แต่สุดท้ายไม่มีใครสนใจ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเดินแฟชั่นโชว์ขายผ้าขาวม้า นายกอาจจะรู้สึกภูมิใจ นิตยสารดังเนี่ยให้สมญานามว่าเป็นเซลแมนแต่สำหรับผมเนี่ยอายคนทั้งโลกนะครับ เพราะว่านายเศรษฐาเนี่ยเป็นได้เพียงเซลแมนขายฝันเท่านั้นแหละครับเป็นผู้นำแฟชั่นแต่ไม่ใช่ผู้นำประเทศ ส่วนโครงการแก้หนี้ให้กับประชาชนเนี่ยผมมองว่าขณะนี้เนี่ยนะครับหนี้สินทั้งในระบบและก็นอกระบบเนี่ยมูลค่าเกือบยี่สิบล้านล้านบาทสุดท้าย ก็ต้องปิดโครงการไปช่วยได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งหมด เศรษฐกิจไทยต้องเร่งปรับโครงสร้างนะครับเพราะว่าการโปรโมทแต่การท่องเที่ยวเหมือนหากินกับของเก่าขายสมบัติชาติในระยะยาวชูเรื่องนี้อย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ ประกาศวิสัยทัศน์ให้ไทยเป็นประเทศที่เป็นฮับของการท่องเที่ยวซึ่งไม่ต้องประกาศมันก็เป็นอยู่แล้วนี่ครับ เอาละครับสันสตอแมนบอกว่าที่คุณชนินพูดออกมาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณชนินเนี่ยไปปรึกษากับหัวหน้าพรรคหรือว่าไปปรึกษากับเลขาธิการพรรคแล้วหรือยังนะครับ ก็หวังอย่างนี้ หวังว่าคุณชนินเนี่ยคงจะไม่โดนตบปากนะครับเพราะก็รู้ๆกันอยู่ประชาธิปัตย์ยุคนี้เนี่ยแม้จะมีความขลังก็จริงแม้จะมีความดุดันตามแบบฉบับของฝ่ายค้านมือวางอันดับหนึ่งก็จริงแต่ตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยดูจะอ่อนระโหยโรยแรงไปเยอะเลย มันเป็นพันพลือนะครับแรงที่ครับ